สวัสดีค่ะ ไวๆได้ออก ลุยทุ่งแล้วนะคะ <laughs> มากับคู่ใจนะคะ วันนี้จะมาเอารถไปจอด ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะลุยไปทางโน้นนะคะ วันนี้แดด เริ่มแรงแต่ไม่ค่อยร้อนนะคะ เพราะว่ามันมี ลมเนาะ ลม อันนี้ก็ออกมาถนนด้านนอกนะคะ ก็มาเจอกระท่อมน้อยหลังนึง ก็เลยมาพักผ่อนหน่อย ก็จะเป็นสวนยางเนาะ ก็จะได้ถ่ายบรรยากาศสวนยางให้ชมด้วยนะคะ เนี่ย ก็ เป็นกระท่อมของเจ้าของสวนยางเนาะ นี่ก็จะ รกไปด้วยถังอะไรไม่รู้นะ ไม่มีใครอยู่ในสวนเลยนะคะ ไวๆก็ถือโอกาสมาหลบ อยู่ตรงนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวมาขอตั้งหลักก่อน รอเผื่อเจ้าของสวนเข้ามาจะได้ ฝาก รถไว้แล้วจะเดินเข้าไปซอยโน้นนะคะ ก็จะอยากจะเดินไปดูปลาน่ะ ปลาเขาเรียกว่าปลาไอ้ที่เขาเรียกปลาข่อนเนาะ อีสานบ้านเราเรียกปลาข่อน ก็จะ ชมบรรยากาศข้างนอกด้วยเนาะลมมากเลยวันนี้ลมมากเลยนะคะ ลมมากเลยแล้วก็ โอ้โห เต็มเต็มเลยฝุ่น ดิน ก็ ไม่มีอะไรนะคะ ไม่มีอะไรเป็น สาระ <laughs> เพียงแต่มาหลบลม เย็นๆเฉยๆนะคะ หาจังหวะลุยก่อน นะคะ นั่งรอเจ้าของกระท่อมสักพักก่อน เดี๋ยวจะได้ฝากไว้นะคะ มานั่งดูคนไปผ่านไปมา ข้างหน้าก็จะเป็น เพิงพักนี่เลยนะ เพิงพักที่เข้ามาเวลาทำสวนทำไร่อะไรประมาณเนาะ ก็จะได้มาหลบ ไม่ใช่บ้านจริงๆนะคะ ก็เป็นแค่ว่าเก็บฟางหลบแดดหลบฝนอะไรประมาณเนาะ แล้วก็ฟังเสียงลมเนาะ ลมทุ่ง แล้วก็จะ พักสักครู่หนึ่ง ฟังเสียงลมดีกว่า โอ้โอ้โอ้ เดี๋ยวนะกล้องเอียงๆเนาะ ชมบรรยากาศไปก่อนนะ อุ้ย มีเพื่อนมาด้วยนี่ไงนี่ไง แสดงว่าเจ้าของกำลังจะมาแล้วมะ วูบวาบเลยหน้ากล้องเนาะ เดี๋ยวขอทำธุระก่อน มีรถผ่านไปมานะคะ ลมพัดแรงนะคะ แรงมากเลยนะคะ ลมแรงมาก ไป เตรียมตัวแล้วนะ ถ้าทางเจ้าของก็จะอาจจะมาสายๆเนาะ อาจจะไปเกี่ยวข้าวอยู่ก็ได้เนาะ เดี๋ยว yy จะเดินขับไปข้างหน้าอีกก่อนนะคะ รอเจ้าของเข้ามาก่อน โอ้โหแต่มันจะไปไหวไหมเนี่ย ลมแรงเหลือเกินเนาะ ลมทุ่งแรงมากนะคะเพื่อนๆ อ่ะไปต่อนะครับ ขอบคุณนะคะที่รับชมบรรยากาศเย็นๆกลางทุ่งนะคะ บ๊ายบาย